เออถ้าใครนี่ก่อนนี่ก่อนโหลแต่
อืม
ไอ้ใช่ที่เขาทำไอ้นี่ไหมใบยะนางเออน้ำไอ้นี่ไหมต่อ
ไม่ใช่ อันนี้ตัวผู้
ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ที่ทำไอ้นั้นนะ
อืมใช่ตัวผู้ มาดู เดี๋ยวฮะกินได้แล้วเนี่ย
ไอ้มันมันกินได้ไหมเต้ตะไคร่นะ
กินได้ไม่สุกอ่ะ
ลูกไม่สุกก็กินได้ไม่ใช่หรอ
ไม่สุกก็กินได้นะกินผักอ่ะ
มันยังไง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเต้คนป่านะครับผมทุกคนวันนี้เนี่ยเราเข้ามาอย่างในป่านะก็ได้มากับพี่สาวนะครับผม คนสวยชื่อพี่อุนะครับนะ ก็นี่เนี่ยพาพี่สาวนะครับกลับมาจากกรุงเทพทุกคน นะพาไปเก็บผลไม้ป่านะครับผม หนึ่งปีมีครั้งนะครับถ้าไม่มาเก็บตอนนี้ก็ ต่อไปคงไม่ได้เก็บแล้วล่ะเพราะมันหมดฤดูกาลแล้วนะครับผมนะ วันนี้เราก็เข้ามาอย่างในป่านะ
โอ้แต่ดูต้นไม้ใหญ่มากเลยวะ ต้นมันเริ่มเลย
นะครับผมก็
ต้นอะไรวะ
จะเข้ามาเก็บผลไม้ป่านะทุกคน นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ฟ้าก็มืดนะครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากแถวบ้านนะครับ ป่าก็จะรกนิดนึงนะครับผม ทุกคนก็ระหว่างทางเนี่ยถ้าเจออะไรที่สามารถทานได้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะแนะนำนะครับผม
นี่ไง ยอดผักกูดอันเนี้ยได้
นี่ทุกคน ก็มาเจอแล้วนี่นี่นี่กินได้นี่อันนี้ นี่ นี่นี่ นี่เก็บเลยอันเนี้ยอันนี้อันนี้แก่แล้วนี่อันนี้ต้องแก่แบบนี้
แต่นี่มัน แต่นี่มันแก่แล้ว อืม
อันนี้ผักกุดดงทุกคนกินได้นะครับ
เก็บไว้นะ
ไม่เคยกินไหม
ไม่เคย
ไม่เคยนี่ดีพาเก็บ
ไม่เคยกิน มีอีกยอดนึงอยู่นะ
นี่อีกยอดหนึ่ง เนี่ยยอดอ้วนๆเนี่ย ไปผักกุดดง อืม
มีอีก สองยอด อ่ะ
มีใคร อืม
ยอดแค่นี้อ่อนมากเลย
นี่
สองยอด ต้องมีอีกดิมันต้องมีอีก
ไปหาต่อ ระหว่างทางที่เราเดินมาเนี่ยเราก็เจอกับปีกล้วยป่านะครับที่กำลังพอเหมาะพอกินนะครับผมซึ่งปีกล้วยป่าเนี่ยเราจะเอาไปเป็นผักนะทุกคนนะจิ้มน้ำพริกได้นะครับ เพราะลูกของเขาค่อนข้างใหญ่นะ เดี๋ยวเราจะโค่นก่อน อันนี้เราเอามีดเล็กมานะ เราต้องโค่นปีกล้วยป่านะ อาจจะเป็นผักนะจิ้มน้ำพริกอร่อยนะฮะ ลองกินกันดูได้นะครับผม ใครที่บ้านติด
โอเคจ้ะ
เออ อ่ะ
อืม นี่ลูกมันเริ่มเลย
ลูกใหญ่เนี่ยลูกใหญ่กำลังกินเลย
อันนี้กินไม่ได้แล้วฉันก็
ทุกคนลูกใหญ่กำลังกินเลยนะครับผม เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยเป็นผัก
ลูกเล็กมีแต่เม็ดทั้งนั้นนะ
อืมมา อ่ะเราเอาเสื้อสีส้มออกไปดิ แต่มันจะมีเลื้อยยางกล้วย อืม โอเค
แล้วไม่เก็บไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวขากลับก็ได้กลับมานี่
อย่าลืมไปเถอะ
ใหญ่โคตรใหญ่ เดี๋ยวเราไปทำขนมนะ โอ้ยใหญ่มาก โอ้ย
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงอย่างดง ผักกุดดงอีกแล้วนะทุกคน ผักกุดป่านะครับนี่นี่ต้นมันนะทุกคน ก็ ถ้าภาษาไทยเนี่ยผมเรียกไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรแต่ถ้าภาษาปากกยอเขาเรียกว่า นะครับผม นี่นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้วด้วยแต่ว่ากินได้ครับ เก็บมันมือนะครับ
อุ้ยแกยอดเนี้ยมึงถ่ายดิ นี่นี่นี่
โอ้ยอดอ้วนๆนะ
นี่เห็นปะ
อืม
มันเริ่มเลยอ่ะ อืม
อืม อ่ะ
บุ่ม
ถือนี่ อืม นี่ครับ พี่สาวผมไม่เคยกินนะฮะ
ไม่อยู่สิวะ มัน
มันมีต้นเยอะนะแต่ยอดมีน้อย อืม
มันเป็นผักกูดที่ได้นะผักกูดอันนี้ไม่เคยกิน อืม อืมอืม
เฮ้ย มามามา
อืม อืม โอ้ยปูแน่ๆแหละ
มีปูมีปลา
โอเคนะ
ล้างหน้าก่อนอ่าพี่มวยหน่อยเลย ไป มามา ผจญภัย เข้ามา อืม เข้าวันนี้นะ ขึ้นมานี้ โอ้ยหลุมหลุมของเรา ทำเพื่อนี่แหละเธอ มา เนี่ยเขาถึงแล้ว เนี่ยต้น นี่ ใช่ป่ะ
เฮ้อ
พามาดู เข้ามาเนี่ย
โอ้โหเห็นลูกเลย
นี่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 มะปราง อยากอยากเจอมะปรางไม่ใช่ป่ะ นี่คือมะปรางไม่ใช่หรอ
นี่มีลูกแล้วเนี่ย
นี่ไงมะปรางต้นใหญ่มากคืออะไร
เออ
สูงเนี่ยลูกมันหมดแล้ว นี่ลูกมันหมดละ ไป
โอ้ไม่เหลือเม็ดขนาดเม็ดมันยังไม่เห็นให้เห็นสักเม็ดเลย
อืม ไปงั้นเราไปดูมะไฟต่อ ไปทางนี้
โอ้โห ไม่ไปตามมึงแล้ว
โอ้ยเจอผักกุดป่าอีกต้นหนึ่ง
โคตรใหญ่เลยเนี่ย
ต้นใหญ่
ใหญ่กว่านิ้วก้อยอีกมา
นี่ นี่
ใหญ่กว่านิ้วก้อยอีก
แล้วก็สูงด้วยนะดึงทั้งต้นเลยดิ
โอ้ยดึงไม่ได้
<laughs> โอ้โหดูครับต้นใหญ่สูงตั้งงานฟ้า อืมไป ดูมะไฟกันต่อนะทุกคน
ผัก ถุง อืม
อ่ะถือของดิเดี๋ยวขึ้นต้นไม้
อืม เดี๋ยวปิด
ทุกคนตอนนี้เราเอาเชือกมาด้วยนะ เราจะคล้ายๆแบบเก็บได้แล้วจะย่อนลงมานะมียางปะในยางวงที่เรามาเนาะ
เนี่ย
เราจะ ยางวง เราจะส่งมาเป็นขบวนพวงๆนะ
อืม
แล้วก็ขึ้นต้นไม้เดี๋ยวก่อนแล้วก็ค่อยๆปล่อยเชือกเขาด้วยนะ
อืม
ใช้ดึงเชือกไว้นะ งานนี้ขึ้นไม่ถึงนะ ฝนตกด้วยต้นไม้ออกลื่นๆเปียกๆนะต้นสูง ค่อยปล่อยนะ
อืม
โอ้ต้นไม้ลื่นอ่ะ
ดีเว้ย
โอ้มันโดนฝนแล้วมันลื่นนะ
ถึงไหมเต้
มันลื่นอ่ะ โดนฝน ลื่นลื่นลื่น มันลื่นว่ะ เออ ต้องหาวิธีแล้วล่ะ ลื่น มันลื่นถึงแค่ตรงนี้พอตรงนั้นไม่ลื่นละ เปลี่ยนวิธีดิ
มันก็เกิด
โอ้ย
เชือกอีก
ลื่นจริงๆ โอ้ย ต้องหาวิธีใหม่ละ ทุกคนขึ้นไม่ถึงนะมันลื่น เดี๋ยวต้องหาวิธีใหม่นะครับ ครับทุกคนก็หลังจากเมื่อกี้เนี่ยมันลื่นมากๆเลยนะครับก็ขึ้นไม่ได้เพราะว่าต้นไม้เนี่ยนะครับมันลื่นเพราะว่าฝนมันตกนะครับตามร่องอะไรพวกนี้เนี่ยมันจับไม่ได้นะครับผมจับเพื่อให้มัน ให้เราพยุงตัวให้แน่นกับต้นไม้เนี่ยมันไม่ได้มันลื่นนะครับ เราไปเอาไม้มาท่อนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่สาวจับนะครับผม ก็จะให้มันเลยจุดที่มันลื่นไปนะทุกคนเพราะว่า รู้จะเป็นยังไงขึ้นได้หรือเปล่ามาดูกันอีกทีมา มาขึ้นแล้ว ดันแน่ๆนะดันไปข้างในนะไปดัน
อืม
มาฝั่งนี้ดีกว่า มันจะไม่พลิกนะ เดี๋ยวมันพลิก อืม ดัน แล้วค่อยดันมาอย่างเงี้ยดึงอย่างเงี้ย จับฝั่งนี้นะ
อืม โอ้ย ใช้ใช้เท้าเหยียบใต้ตรงหัวมันก็ได้นะถ้ามันขึ้นไปถึงตรงนั้นแล้ว
ไม่ใช่ ลื่นมาก ดันขึ้นมา ลื่นมากๆ โอ้ กว่าจะขึ้นมาได้ โหทุกคน กว่าจะขึ้นมาได้เหนื่อยมากนะครับ แต่ก็ คุ้มค่านะ กับการ ขึ้นมา เพราะว่า ลูกมันเยอะมาก เนี่ย โอ้ เห็นไหม เป็นพวงๆนะผม
แหลมขึ้นจนห้อยคอมาแล้ว
นี่ เต็มต้นเลย ครับ ดูครับหน้าอกผม นะ ก็โอ้ยพาตก แดงนะครับผม นี่เลือดซิบเลย อ้าวโห นะครับผมทุกคนก็คุ้มค่าไหม ก็คุ้มค่าแต่ตอนนี้เนี่ย ยังไม่หายเหนื่อยเท่าไหร่จะใช้แรงกายแรง แรงกายแรงเหงื่อเยอะนะครับผม นี่ตอนนี้ ดกๆเลยทุกคนข้างหลังเต็ม นี่ครับ ดกๆเลยครับผม นะมะไฟ บนหัวเต็มไปหมดครับผม โอเค เดี๋ยวนั่งพักก่อน อีกสักรอบหนึ่งนะทุกคน นี่ ไม่ไหว ครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยก็นั่งพักจนหายเหนื่อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็เริ่มภารกิจนะครับผมเก็บ ลูกผลไม้กันแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้อยู่ข้างๆเราเลยเก็บข้างๆก่อนครับผม นี่ครับทุกคนเก็บเลยครับ ง่ายๆนะครับเราก็เด็ดขั้วมันเลย นี่ เป็นพวงๆนะครับ เก็บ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  โอ้ เราจะเก็บ เก็บต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะเพราะว่า มันมีลูกนะครับทุกคน กิ่งมันค่อนข้างที่จะเปราะบาง นะครับโอ้ย ดูบนหัวผมรู้สึกว่าข้างบนลูกมันจะใหญ่นะ นี่ครับเราก็จะเก็บ บินพวงพวงช่อช่อ ปกติเนี่ย เขาจะขายกันแบบนี้เลย เป็นช่อใช่ไหม เมื่อกี้เราเอายางมาอยู่ไหนวะ นี่มัดเป็นช่อไปเลย เหมือนที่เขาขายตลาดนัดเลยนะฮะ นี่ อือ ได้พี่สาวผมมารับ มาพาน มารับเลย
นะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังมัดอยู่
ไม่ได้ใส่ถุงไปเลย
ถุงอะไรอ่ะ เออมีถุงย่ามเอาขึ้นมาหน่อยดิ คือก็อยู่ข้างล่างก็คอยมัดเป็นพวงๆนะ อ้าว ตอนนี้ลงไปแล้วมารับดิ
ลงมาได้เลย
ต้องมัดถุงย่ามขึ้นมาด้วยนะ
เออ อ่ะ อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมันหลุด อ้าวขึ้นไปได้
ก็เปลี่ยนวิธีใหม่นะทุกคน เพราะมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับนะ ถ้าผมมัดทีละพวงทีละพวงมันก็ช้าแล้วก็ ต้องเอามืออีกข้างหนึ่งจับกิ่งไม้ซึ่งมันจะไม่ถนัดเดี๋ยวมันจะอันตรายเปล่า นี่เดี๋ยวขึ้นพาทุกคนขึ้นไปดูบนยอดนู่นเลยดีกว่า รู้สึกว่าลูกมันจะใหญ่กว่า ส่วนข้างล่างแถวนี้ นี่ใส่ถุงย่าม เตรียมถุงย่ามนี่พอเปล่าเราก็เอาเยอะกว่า มา เอากี่ถุงย่าม
พยายามจะพอแล้ว
โอ้โห โอ้โหเยอะ เยอะจัด อืม โอ้ ไม่กล้าขึ้นไป สูงมากทุกคน เพราะว่าดูสถานการณ์แล้วมันไม่ค่อยปลอดภัย นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวแค่มันรับน้ำหนักผลมันก็ กิ่งมันแทบจะหักแล้วนะ เดี๋ยวต้องลดปริมาณน้ำหนักลงหน่อย เออ
ต้องเอาไปยำ
เตรียมถุงย่ามไม่พอเปล่าเราก็เอาเยอะกว่า
หืม
ก็ทุกคน ตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะ ส่งลงไปเราก็เก็บแค่นี้นะครับ นะเพราะว่า กินไม่หมดหรอก เพราะว่ามันเหลือเยอะมากที่เราเก็บนี้ ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของต้นมันแค่นั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะส่งลงไปให้ พี่สาวผมคนสวย นะ นี่ เออส่งมาแล้วมา โอ้โหแม่งมันลื่นมากเลยนะเนี่ย
ฮะ มึงค่อยส่งมานะ
อืม มันค่อยส่งดิ มันลื่นชิบหาย
มึงปล่อยตรงนั้นเลยเดี๋ยวนี่เองคุยนี่เอง
แล้วก็จะรูดมือนะเดี๋ยวมันก็บาดนะไม่เอากับผ้า
โอ้ยุงเยอะชิบหายเลย โอ้โคตรเยอะเลยแต่กินไม่หมดแล้วลงมาเถอะ พอแล้ว โอ้ยยังเยอะ <laughs> โอ้ยแต่เต็มเป๋าเลยครับ ปีนี้ดีนะไฟป่าอาเตอร์ว่าหมอ อืมฟังใหญ่
นี่ ทุกคน นี่นะครับพี่พี่ นี่ครับผมมะ มะไฟนะครับผมนี่มะไฟ
อย่างเยอะ
ยังเยอะเลยนะครับผมดู ลูกแบบเหลืองๆกำลังน่าทานนะแต่ก็ยังมีเขียวบ้างยังไม่สุกดีนะครับ นี่ก็ลงทุนด้วยการลงแรงเป็นแผลเต็มเลยดูสองข้างเลย นี่ หน้าอกด้วยนะครับ ถลอกหมดเปลือกหมด เก็บลูกมะไฟ โอเคเดี๋ยวเก็บใส่ถุงกันเดี๋ยวจะแบกกลับ
อืม อืม เอาฟองมา ให้เต็มถุงเลย อืมยังไม่เสร็จนะ
ครับทุกคน ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม นะ ก็เดี๋ยวผมกับพี่สาวผมสองคนเนี่ยจะเดินทางออกจากป่าแล้วตอนนี้เนี่ย ฟ้ามืดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะครับผม นะก่อนหน้านี้ฝนก็ตกไปรอบหนึ่งแล้วจนขึ้นต้นไม้ไม่ได้มันลื่นพี่คนดูครับ มันลื่นแค่ไหนดูเสื้อผมเปียกนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อี พี หน้านะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับบาย